ZTV.
คอนเซปต์ของบูธ Toyota ในงาน Fast Auto Show Thailand ปีนี้นะครับ เราก็มาภายใต้คอนเซปต์ Mobility for Everyone ทุกการขับเคลื่อนเพื่อทุกคนนะครับ ในวันนี้เนี่ยเราก็มีรถมานำแสดงในงานนี้ทั้งสิ้นนะครับ 10 รุ่น 11 คันนะครับ คือกลุ่มที่ 1 คือกลุ่มไฮบริด คันที่ 1 ก็เป็น COROLLA Cross รุ่นปรับปรุงใหม่ปี 2567 นะครับ ส่วนตัวที่ 2 ก็คือตัว Yaris Cross ก็เป็น SUV ที่มีความโดดเด่นขับเคลื่อนด้วยขุมพลังไฮบริด 1.5 ลิตรนะครับ ส่วนคันสุดท้ายก็คือตัว Innova Zenix เป็นรถยนต์อเนกประสงค์ 7 ที่นั่ง ส่วนกลุ่มที่2นะครับก็เป็นกลุ่มรถยนต์ใช้งานส่วนบุคคลนะครับ อย่างเช่นตัวแรกก็เป็นตัว Yaris Ativ ที่มาพร้อมชุดแต่ง Modellista ส่วนตัวที่ 2 ก็เป็น Yaris ซึ่งวันนี้เนี่ยเรามาโชว์คือเป็น Yaris ตัวแตกต่างพิเศษนะครับเป็นตัว X Urban นะครับรถยนต์เพื่อการพาณิชย์วันนี้เนี่ยตัวพระเอกของเราก็เป็นตัว Hilux Champ นะครับซึ่งในวันนี้เนี่ยเราก็นำมาแสดงพร้อมกับมีการแต่งเป็นคาเฟ่เป็น inspiration ให้กับลูกค้านอกจากตัวแชมป์นะครับเราก็ยังมี Hilux Revo D นะครับใช้งานได้ทั้งภายในเมืองหรือใช้งานท่องเที่ยวก็ได้นะครับนอกจากนั้นเนี่ยเป็นครั้งแรกที่เรามาในงาน Auto Exhibition ก็คือตัว Majesty รุ่นปรับปรุงใหม่ก็เป็นรถตู้นะครับอเนกประสงค์ซึ่งเป็นตัวที่มียอดจองที่ค่อนข้างดี ส่วนตัวสุดท้ายก็จะเป็นตัว Fortuner นะครับเราก็มี Fortuner มาให้ลูกค้าเนี่ยได้ดูเช่นเดียวกันซื้อรถในช่วงนี้ก็จะสามารถลุ้นได้ทริปไปเชียร์ศึกวันแดงเดือดรวมทั้งสิ้น 425 รางวัลนะครับรวมมูลค่ามากกว่า 5 ล้านบาทนะครับอยากขอเชิญชวนลูกค้าทุกคนนะครับมาเยี่ยมชมบูธ Toyota ในงาน Fast Auto Show Thailand 2024 ซึ่งงานจัดขึ้นที่ไบเทคในฮ102-104 นะครับ ขอบคุณครับ